ปรับอะนะ
ใช่
remap เลยเหรอ ไปถามนายกก่อนดีกว่า
ไปพาไป
เฮ้ย10 นาทีตามเพื่อนหน่อยดิ
10 นาทีมีอะไรวะ
ธนาคารอะไร
เฮ้ยเอ้า
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยังไม่น่าได้ไปวะบอกเลยก่อน
โคบี้กูว่าอยู่ตรงนี้ว่ะโคบี้ดู
เล็กๆเหมือนมีงานเล็กๆเหมือนมีงานทึมสภามาเอารถก่อนมา
เรื่องทำบุญอีกแล้ว
น่าจะเรื่องทำบุญจากทรง สมการ
ไปสภาเลยไปสภาเลยมั้งมา
อ่ะพี่
เจอสันสภานะ
เอา
ไม่เอามาดิขึ้นมาได้อีกคนนึง
ไปไหนอะพี่
พี่ไปสภามึงส่งพี่สภามึง
โอเคครับไม่พี่แล้วไอ้สิทธิ์ remap นี่คือผมต้องมี remap ก่อนเหรอหรือว่าเขารีให้ฟรีอะ
ไม่อันนี้ตอนประมูลมาใหม่มันแก้ได้ถ้ารถมีปัญหา
แก้ได้ใช่ไหมพี่มันเหินนานเลยเนี่ยพี่
ดีแล้ว
ดีเหรอ
ใช่ดีแล้ว
แต่มันพังง่ายนะพี่ตอนลงอ่ะ
นี่ไงก็ไปแก้เรื่องนี้ดิพังง่ายอ่ะ
พี่เล็กถามพี่บ๊อบหน่อยดิว่ามันให้โอกาสปรับกี่วันอะหรือว่าตลอดเลย
แต่พี่ว่ารีบไปติดต่อดีกว่านะ
เออว่ะ ไปต่อเลยดีกว่า
ใช่เดี๋ยวเผื่อมันหมดเขตแล้วซวยดิ
อุ้ยไอ้ทักมา ของพี่โจ๊ก
ออนอยู่ในวอลป่ะออนขี่ไปรับพี่โจ๊กกันดิออน เดี๋ยวกลับไป
อุ้ยงานทึมเหรอพี่
มา
เอ้ยบอกพี่โจ๊กมา
เฮ้ย แปลกๆนะป้าก็ยังไง
ไม่ครับ
จะคุยเรื่องทำบุญบูรณสภาครับ
บุญอะไรครับบุญบั้งไฟเดือนหก
อันนี้สาระพอดี พี่ทำงานบุญอยากได้ประธาน10 ล้านนะครับเมื่อวานคุยกับเทลแล้วเทลบอกว่าเดี๋ยวมาวันนี้
เดี๋ยวมาเลยครับ
อะไรนะ
เทลบอกว่าเดี๋ยวมาเลยครับ
ไม่บอกเมื่อวานคุยเทลตอนคืนเทลบอกเดี๋ยวมาวันนี้เดี๋ยวเทลเป็นประธานให้10 ล้าน
เทลจะเป็นให้เหรอครับ
ไม่ LK บอก LK จะเป็นให้10 ล้าน
โอ้ยไม่ใช่แล้วครับมันมั่วแล้วครับ ไปเรื่อยแล้ว
พอดีอันนี้ช่วยทำบุญเป็นประธานให้ไม่ได้เหรอครับ เห็นเราก็ช่วงนี้จัดผ้าป่าเยอะนี่
บูรณะอะไรครับ
เนี่ยสภาพอดีมันเริ่มเป็นร้าวเป็นรอยหมดแล้วไง
ก็จัดก็เงินก็ตั้งเยอะแยะ
สภามีเงินอย่างเยอะ
ไม่อันนั้นเงินแบบเงินเอาไว้สวัสดิการแก๊งไงนี่เงินแบบ
โอ้ใช้ไม่หมดหรอกครับแบ่งไปใช้เลยครับแบ่งไปบูรณะเลย
ไม่ได้
บูรณะเฉย
อันนี้จะช่วยไหม
เห็นอะไรนะครับเห็นอะไรนะ
จะช่วยไหมไม่เห็นแบบช่วงนี้เห็น LK ทำบุญเยอะไงก็เลยอยากให้ช่วยทำบุญฝั่งนี้บ้างเหมือนกัน
มาเฟียจัดอะถ่ายตังแก๊ง
ไม่ถ่าย
ตังแก๊ง
ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะเรื่องเงินอะ
อ่ะดูพูดดิ
ไม่มีเงินใช่ไหมล่ะแต่พี่ ใช้แรงได้นะพอดี ช่างบอกว่าต้องขนทรายอ่ะ ถ้าแบบทำไมให้เงินก็ช่วยขนทรายหน่อยได้ไหม
ไม่ว่างเลยพี่
แล้วก็ช่วยทำบุญหน่อยได้ไหมล่ะอันนี้ไม่
มีตังค์เลยพี่
ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวถ้าแบบมันมีคนมาแบบจากกฐินอีกเงี้ยเดี๋ยวพี่ก็จะแห่ใหญ่หน่อยอาจจะแห่รอบเมืองอาจจะขอเพิ่มนะแต่ถ้าแบบตอนนี้ก็10 ล้านแค่บัวนะขำ
นึกว่าอะไร
พี่เงินก็เงินสภาก็ต้องเยอะ
ไม่อันนั้นเงิน
พี่ไม่เอาไป
อันนั้นเงินส่วน
บูรณะ
เงินส่วนกลางไม่ได้เงินสำหรับจัดการบูรณะนี่
พี่แล้วพี่ไม่มีเงินกองกลางเลยเหรอครับเอาไว้บูรณะพี่ไม่ไปขอประเทศเหรอครับ
ไม่มี
ขอนายกอะ
ไม่มัน
ขอข้าว
ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้พี่อยาก
งบหลวง
ว่า LK อุทิศแอดสภาอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มี
คือไม่ให้เนาะ
มาทีไรก็ส่งกูกวาดพื้นตลอด
ไม่ก็คือแบบช่วยทำบุญไม่ได้เนาะ
ครับ
ไม่ครับ
แบบว่าเป็นชื่อหลาเลยไหมแบบว่าถ้าให้นี่คือแบบต้องสลักชื่อนะ
เออได้สักชื่อเลยแบบ LK อุทิศแอดสภาอย่างนี้เลย ไม่เพราะว่าพี่ได้ข่าวว่าเราทำบุญบ่อยไงช่วงนี้พี่ก็เลยอยากเออเห็นทำบุญบ่อยน่าจะมีจิตใจดีงามก็เอออยากให้ช่วยทำบุญกับสภาบ้างไง
ช่วงนี้ผมดื่มแต่สุราดีครับ
ไม่บ๊อบบี้ตาบอยสนใจ
ไม่ครับไม่สนใจครับพี่
พี่ไหม ไม่มีเนาะเอาเป็นว่าถ้า
เฮ้ยเท่าไหร่นะครับพี่
10 ล้าน10 ล้าน
แต่10 ล้านก็น่าช่วยอยู่นะแล้วมี
เออเพราะว่า
พี่ไปขอแก๊งไหนยังอะครับ
ไม่พี่อยากได้ประธานก่อนไงเดี๋ยวเอาประธานมาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวค่อยกองประธานแล้วค่อยแบบเก็บไปเรื่อย
แล้วรองประธานพี่คิดว่าเป็นใครเหรอครับ
ไม่อาจจะเป็น MK มั้งหรือก็โฮปอะไรเงี้ยรองประธานสองซอง
แต่ MKK น่าจะแบบชอบทำบุญใหญ่นะบุญหลวงอะพี่ลองไปขอเขาเป็นประธานดิ
ไม่เอา
เดี๋ยวผมเป็นธรรมดาดีกว่า
พี่ให้เกียรติเราเว้ย
เอาไม่เป็นไรไม่รับไม่รับพี่เดี๋ยวผมเป็นไอ้นี่ดีกว่าธรรมดาครับ
พี่เลือกแล้วเว้ยพี่ไม่เปลี่ยนใจ
เพราะผมไม่รับ
ก็ไม่เป็นไรก็เอาบอกเลยว่าอันนี้พี่หาความสมัครใจนะเว้ยก็บอกไม่ว่า แต่ถ้าแบบถ้ามันมีการแห่พระป่ารอบเมืองก็อาจจะเก็บหนักกว่านี้แค่นั้นเพราะตอนนี้พี่ยังแบบไม่อยากแห่ไงถ้าเอาแบบขำๆก็แบบ10 M แล้วก็เงียบๆกันไป แล้วพี่ก็ซ่อมของพี่เอง แต่ถ้าแบบมีใครมาบอกเอ้ยช่วงนี้บุญใหญ่เว้ยพี่แล้วพี่แห่รอบเมืองก็อาจจะหนักกว่านี้นะ
แห่รอบเมืองหนักกว่านี้คืออะไรครับแห่รอบเมืองหนัก
ก็แบบถ้ามีคนมาบอกเอ้ยเดี๋ยวนี้ LK ชวนไปแห่พระป่าอย่างเงี้ย LK แห่รอบนึงใช่ปะล่ะเดี๋ยวพี่แห่3 รอบให้ LK ช่วยแห่อาจจะหนักกว่านี้นะ
คืออะไรครับแห่3 รอบให้
ไม่เป็นไรไม่คิดตามขำๆก็เราชุดแต่พระป่าเยอะในช่วงนี้
ไม่นะครับไม่เคยจัดนะครับ
ไม่เป็นไรไม่ว่ากันถ้าไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรก็บอกอยู่
เราไปจัดพระป่าตอนไหนวะ
ถามเด็กๆดีกว่า
ไอ้ก่อนเราไปจัดพระป่าตอนไหนวะเพื่อน
ไม่รู้
มั่วหรือเปล่าพี่
ไม่เป็นไร
จำไม่เห็นได้เลยพี่บ๊อบ
ไม่เป็นไรครับน้อง
ไม่เห็นมี
ก็คือหาความสมัครใจทำบุญก็คือไม่ช่วยใช่ไหมล่ะไม่เป็นไรก็ทำบุญ
ไม่ช่วยครับสมัย MKK แห่ไม่เห็นมีอะไรอย่างนี้เลย
รู้สิก็บอกว่า
ต้องรู้สิต้องรู้สิสมัย MKK แห่ไม่เห็นมีอะไรอย่างนี้เลย
ตอนนี้พี่อยากซ่อมตอนนี้มันล้าวแล้วไงไปดูสิเนี่ยมันล้าวหมดเลย
สมัย MKK แห่ไม่เห็นมีอะไรอย่างนี้เลย
ไม่ตอนนี้มันล้าวได้ข่าวเราจัดบ่อยไงเขาจัดแค่ทีจัดบ่อยอ่ะ
จัดบ่อย
รู้สิ
จัดบ่อยพ่อมึงดิครับไอ้เหี้ยดำ
ครับนะคำเดิมไม่ได้มาครับเลยนิดเดียวเนี่ย
มั่วแล้วครับพี่ถ้างั้นข่าวกองพี่น่าจะมั่วแล้วครับ
ข่าวนี้เชื่อถือได้
มั่วแล้วครับพี่
มีมั่วไม่มีมั่วไม่มีมั่ว
มั่วครับมั่วนิ่มครับพี่อันเนี้ยไม่มีหรอก
ก็เลยบอกไงว่าอันเนี้ยหาความสมัครใจถ้าแบบเราไม่อยากทำบุญก็ไม่บังคับอยู่แล้วทำบุญอ่ะเนาะ
เอางี้พี่จะแห่อะไรรอบเมืองพี่จะแห่มา
ขอเช็คหน่อย
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหมือนกูกลัวไอ้เหี้ย
แค่เข่าเองพี่เวก
มันเต็มเปล่าวะ
เออ
กูว่าไม่เต็มอ่ะไอ้เหี้ย
เหมือนมันไม่เต็มอ่ะ
กูว่าเอออะนาทีเนี้ย
ทองก็จะโดนลากค่าหัวไป
ได้ปะครับ
กูเปลี่ยนสีคืนก่อนกูต้องไปเปลี่ยนสีคืนมีคนไปเปลี่ยนด้วยงอก
ไอ้เหี้ยมันอะไรของมันวะ
ไม่มึงว่ามันเอ๋อป่ะไอ้ก๊อฟอ่ะ
มันหนักแล้ว มันหนักขึ้นทุกวันนะกูบอก
อย่าให้กูบ้านะอย่าให้กูบ้าร่างแฟมนะ ถ้ากูบ้าร่างแฟมมึงก็รู้นะเพื่อนกูชวนคนออกสภาหมดอ่ะกูไม่สนนะ
กระทืบแม่งด้วย
กูกระทืบแก๊งที่อยู่ในสภาด้วยไอ้เหี้ย
มึงคิดว่าไอ้พวกปงปืนมันจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงวัน
ควายเอ้ย
มันเปิดสภากี่โมงสมัยนี้มันเปิดสภากี่โมง
นี่เหี้ยเหมือนเดิมเลย
ปิด5 ทุ่ม
ปิด4 ทุ่ม5 ทุ่ม
โอ้ยไอ้เหี้ย3-4 ชั่วโมงพวกกูอยู่กัน20
อะไรอีกวะเนี่ยเอ้ยโอ้ มันเต็มบาทไหมวะ
เออมันเต็มเหรอวะ
มันเต็มเต็งหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวกระทืบแม่งห่อแม่งเข้าสภา
แม่งทำเหมือนแบบทุกวันนี้แม่งดูแลแก๊งดีอ่ะไอ้เหี้ยสวัสดิการไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
รออะไรอ่ะ มันรู้ความรู้
ไอ้เหี้ยกูจะไป ไอ้เหี้ยEMP ก็แจกน้อย เด็กเอาก็แจกน้อยไอ้เหี้ย เดี๋ยว กูมาสภาทีไรอ่ะใช้กูไปกวาดพื้นตลอดไอ้เหี้ย ว่าไงครับ
ครับพี่บ๊อบ
พอดีเมื่อกี้พี่ลืมพูดไปเรื่องนึงไง
โอ้ ครับผม
คือเมื่อวานเขามีการประชุมเรารู้เรื่องประชุมแล้วเนาะ
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยครับ
อ๋อพอดีเขามีการปรับแบบนู่นนั่นลองมาถามซับดูนะว่าเขาปรับค่อนข้างเยอะอยู่
ปรับอะไรครับอธิบายให้ฟังหน่อยครับซับไม่อยู่
ก็ปรับ gameplay ว่าจากวันหนึ่ง เป็น2ใช่ไหมตอนแรกให้เหลือ fight เดียวเหมือนเดิมแต่จะปลด limit ไว้ขึ้นจาก5เหลือ3
คืออะไรครับ
ให้เล่นวันละ fight แทน
วันละ fight เหมือนเดิมแทนคือตอนแรกเราวันละ2 fight ถูกไหม แต่ตอนนี้พี่แบบมันเหลือ fight เดียวเหมือนเดิมแต่ขยับวันปลด limit เพิ่มมาจาก5เป็น3วันก็ปลดแล้ว
คือ fight ได้คือ fight ใหญ่ fight เดียวหนีได้เลย
เหมือนเดิมค่ายเหมือนเดิมเหมือนก่อนเพราะว่ามันมีเรื่องเหลี่ยมเวลาเยอะแยะพี่เลยปรับเป็นอย่างนี้เนาะ โอเคครับแค่นี้แหละ thank you เสียเวลาของครับ
รอนะครับพระป่าพี่ที่จะแห่
ได้ครับได้
มันชอบ
อะไรวะกูรู้แล้วมันบอกกูทำไมอ่ะ
เหมือนเอ๋อะ
เช็คบ้านเหมือนเดิมส่งดิ
เหมือนไม่เต็มอ่ะกูมองอ่ะกูอ่านขาดเลยตอนเนี้ยมึงรู้ป่ะกูรู้เลยอ่ะแค่มันอ้าปากกูเห็นลิ้นไก่แล้วมันพูดทำไมอ่ะมันเรียกกูมาฟังทำไมอ่ะกูรู้เลยอ่ะ
เหมือนมันไม่เต็มบาท
ก็วันไหนที่กูโดนลุมแห่ นี่แหละมันจะเอาเรื่องนี้มาพูดอ่ะบอกว่าอ้าว เรารู้แล้วนี่จาก5กลายเป็น3วันนะ
ใครจะมาลุมเล้าจะมีใครกล้าปะ
โอ้ย
เอาอีกแล้วมัน
เฮ้ยมันเป็นปะวะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ขับยังไม่ถึงร้านเลย
กูสมน้ำหน้ามันและที่มันโดนรีเฟกแทงวันนั้นอ่ะ
เออจริงนะไอ้เหี้ยนะกูอยากให้รีเฟกอยู่เหลือเกินอ่ะอย่างเงี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
กูไปตามมาจากโซโซแม่งหรอก
ใจเย็นไหม
ไม่ได้หรอเพื่อน ว่าเริ่มไม่ใช่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยนี่เริ่มหมอ ไอ้เหี้ยหลอกผ่านของกูปะเนี่ยไอ้เหี้ยกูเติมน้ำมัน3 รอบแล้วเลยขึ้นลงอย่างเงี้ย ว่าไงครับ
รถอย่างที่เอางี้บ๊อบอีกเรื่องนึงเมื่อกี้ไม่ได้ขอคุยกับบ๊อบไปนึงคือมันมี คือ EMP อ่ะจาก15กลายเป็น20นะ อันนี้แบบซื้อเพิ่มได้ต่อวันพี่ลืมบอกเมื่อกี้
มีอะไรลืมอีกไหมครับ ผมจะไปทอดพระป่าต่อ
สนามบินล่าง
อุ้ยทอดกับพี่ก่อนดี
อะไรครับทอดกับพี่พี่ก็ต้องให้เงินผมไปทอดดิ
ไม่ใช่พี่เป็นเจ้าภาพดิแล้ว
ยังไม่ว่างหรอกยังไม่ว่างหรอกพี่คนละสายกัน
ตอนนี้พี่นึกไม่ออกเดี๋ยวพี่นึกออกเดี๋ยวพี่เรียกแล้วกัน
ไม่เอาไม่มาแล้วนะรอบหน้าติดต่อเบอร์นะ84 ตัว
มันจะเรียกมึงอีมันโกนส้นตีน
เออได้ มันกวนส้นตีนไม่เป็นไรเพื่อนแต่กูอันนี้เอง
วันไหนมันออกว่ามันตั้งแต่นั่นอ่ะมันทำเอแซบอ่ะมันไม่กล้าออกมาทำมันกลัวโดนกระทืบ
มึงก็รู้ตั้งแต่อยู่แฟมอ่ะไอ้เหี้ย
มันหงอเรา
ตั้งแต่อยู่แฟมมึงเป็นไงไอ้เหี้ยกล้ากับเราที่ไหนไอ้เหี้ย
มันจะโดนเรากระทืบ
สภาพเล่นไอ้เนี่ยเล่นอะไรวะเล่นชิงธงบ้านยังหัวร้อนไอ้หยองอยู่เลยไอ้เหี้ย
หัวร้อนไอ้หยอง
คุย
จะโดนไอ้
จะโดนไอ้หยองตบไอ้เหี้ยรีบขับรถไปฟ้องพี่มีดไอ้เหี้ย
จะโดนไอ้หยองกระทืบไอ้หยองฉุนด้วยตอนนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย รีบขับรถไปฟ้องพี่มีดไอ้อย่างเออ
พูดถามที่ตอนนั้นน่ะมันของมันอ่ะมันเก็บไว้สร้างบ้านหรือทำอะไร
มันก็ดูดิของก็มีแต่ไม่กล้ากับเรามึงก็คิดเอาไอ้เหี้ยมันหวั่นเราไอ้เหี้ย
พอเราไปปุ๊บแม่งไปไล่ตีแก๊งอะไรอ่ะแก๊งสี
แก๊งโง่ๆอ่ะ
เออ มันรู้
ไอ้เหี้ยรู้
โอ้พี่มันหาเป็นพิกัดอะไรขนาดนั้น
ไอ้เหี้ยง่ายๆนะเพื่อนของมีเยอะเยอะกว่าเราอีก
เยอะ
ไม่กล้ากับเรา
เยอะเป็นเข่งอ่ะถ้ากูของมีเท่ามันอ่ะกูไล่ตีทุกแก๊งแล้วตอนนั้นอ่ะ
กูเดินกวาดเลยอ่ะกวาดตีน
เดินกระทืบอ่ะ
19 คนเองเหรอ
มันไหวกับเราที่ไหนเพื่อนเอ้ย
โอ้แต่ก่อนแม่งที่ชุบแม่งหาโคตรยากอ่ะ
เอามึงลองคิดดูนะ ถ้าสมัยก่อนอ่ะ มันไม่มีพี่มีดอ่ะพี่ก๊อฟอ่ะ มันก็แค่เด็กเด็กตัวนึงอ่ะ
จริง
ในสังคมไป
รออะไรอ่ะรออะไร
เอามึงลองคิดดูดิไอ้เหี้ยถ้าไม่มีพี่มีดอ่ะ
แม่งฮาจัดอ่ะฮาจัด
ตัวฮา FiveM เลยอ่ะกูบอกให้ ขอเปลี่ยนเป็นสีน้องขนมหวานกัน
ไอ้บ๊อบ
ว่าไงเพื่อนไม่มีตังค์ว่ะ
กูยังไม่เคยเล่าให้มึงฟัง
เรื่องอะไร
สมัยก่อนตอนที่เราออกมาใช่ไหม
เออ
แล้วบ้าน MKK มันเป็นบ้านเราต่อใช่ปะ
ไม่อันนี้กูก็ทำอย่าบอกนะมึงทำเหมือนกูอ่ะ
กูเขา
<laughs> ไอ้เหี้ยอันนี้ฮาจริงอันนี้ฮาจริงไอ้เหี้ยกูเข้าไปเดินเล่นแฟมใช่ป่ะแล้วตัวกูมันต่อมออยู่ที่บ้าน LK อ่ะแล้วไอ้เหี้ย MKK มันใช้บ้านเราต่ออ่ะตอนนั้นอ่ะ
กูเปิด
แล้วกูเปิดตู้อ่ะกูเอาของมันมาเต็มอ่ะ
ของแม่งมีอย่างเยอะเลย
กูเอาของมันเข้าตู้กูเต็มไปหมดเลยไอ้เหี้ย โคตรอ่ะ ที่ระเบิดบ้านด้วยกูเอาที่ระเบิดบ้านมันมาด้วยไอ้เหี้ย
ก็แดงกับที่ชุบแม่งมีโคตรเยอะเลย
ไอ้เหี้ยโดนกูหลอยหมดอ่ะไอ้เหี้ยโคตรอ่ะ
มันได้ airdrop เยอะจริงด้วย ของแม่งมีเต็มอ่ะไอ้สัตว์
มันได้เยอะดิเราไม่อยู่แล้วไงเพื่อน
สมัยก่อนเรา มันหายากเลยที่ชุบอะกับเกาะ
มีแก๊งมานะมีแก๊งมานะ
พี่หลอดอยู่ป่ะ
กลัวของแม่งมาเต็มอ่ะมึงรู้ป่ะ กลัวมาแบบกูขับเข้าขับออกเลยอ่ะ
แม่งเอ้ย
ขับเข้าขับออกเลยอ่ะบ้านมัน
กูแค่เอาเต็มตัวแล้วกูไปเล่น
แล้วกูใส่เอาไปแต่งตัวเป็นไอใส่เสื้อโรงเรียนอ่ะกูใส่เสื้อโรงเรียนเดินเข้าบ้านอ่ะไปหยิบของในตู้มันมาใส่ตู้กูอ่ะไอ้เหี้ยรวยจัด
ทักกู
ว่าขาดได้หมดอ่ะ
เฮ้ยมึงใครอ่ะกูต่อมอต่อหน้าแม่ง กูเบาแล้วกูวิ่งต่อมอ
มึงก็ทำเหรอไอ้เหี้ยกูคิดว่ากูทำคนเดียวไอ้สัตว์
กูจะหลุดเหี้ยจะ
หนังเป็นล่างหนังเป็น
คิดว่ามึงกูทำอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยมึงก็เอาด้วยเหรอไอ้เหี้ยจังไรจัด
มึงว่ามันจะรู้ป่ะวะแบบมันจะหาตัว
ไม่รู้หรอกไม่รู้ไอ้เหี้ย
แต่ของแม่งมีเยอะจริง
เออแม่งด่ากันเองอ่ะใครเอาของแก๊งไม่ใช่
แก๊งไม่ใช่วะ ใครมันแอบ
กูหลอยเข้าตู้กูหมดไอ้เหี้ยโคตรฮาไอ้สัตว์ตอนนั้นน่ะ เฮ้ยไอ้งอก ไอ้งอกแคสเหรอ
อะไร
ไอ้งอกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
ไหน
กูอยู่เนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยกูเห็นตรงตกรถเมื่อกี้ โคตรฮาเลยว่ะไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูไปเนียนทำอยู่คนเดียวมีมึงด้วยไอ้เหี้ย
กูเคยไปโดนกระทืบที่นู่นจ้ะ
พี่คิระกับไว้อะ
โดนพวกแม่งกระทืบอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ เพื่อนคนช่วยกู
รีบมานะ2 นาทีพี่แคปนะ